นี่ดูนี่หน้าส้ม
เขินทำไมคะ
นี่หน้าแดงฮะ
เปลี่ยนคู่ทันไหมคะ
ไม่ทันแล้วล่ะค่ะพี่แพท
พี่บอย พี่แพทนี่มาเป็นคู่กับพี่บอย
ครับ
ไม่ใช่ตุ๊กตาล้มลุกลูก
แรกทำไมแขนเหลวเลย จับไปตกใจเลยนึกว่าจับอาม่า
บอกชื่อพี่บอยไม่ควรจะหยิบแรงๆ
ครับ
เดี๋ยวจะเปื่อยติดมือ เปลี่ยนคู่ได้ไหมคะ
ไส้กรอกซีพียังแน่นกว่าเลย
เพราะพี่บอย บอกเลยว่าพี่บอยไม่เหมาะกับแพทเลย
ทำไมฮะ
เพราะอีกคู่หนึ่งเหมาะกับแพทมากกว่า ทั้งสดใหม่ปลอดภัย แล้วก็น่ากินแบบ100%เหมาะกับไส้กรอกซีพีของเรา
ครูรุ้นเขาทำไมความจริงเขาต้องครูรุ้นสดใหม่ปลอดภัยและมีมอเตอร์ไซค์
ไม่เกี่ยว
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ของคุณอ่ะ มันเก่า มันเก็บมัน
แต่มันอร่อยก็พอแล้วนะ
แหม
เราจะไม่พูดให้เราเสียใจเพราะมันตัดสินกันจากภาพอยู่แล้ว
เอางี้ดีกว่าอย่าเพิ่งทะเลาะกันอย่าเพิ่งแย่งกันนะคะเพราะวันนี้เนี่ยคุณแพทบอกเลือกไม่ถูกเลยจริงๆแต่วันนี้คุณแพทก็ต้องอยู่กับคุณบอย
เปลี่ยนคู่ได้ไหม
ไม่ทันแล้ว
อย่าเปลี่ยนเสื้อตอนนี้เลย
ไม่ทันแล้วค่ะ
น้ำกับไฟถ้าใครได้ก็ดี มากับแมวมา ต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา ยังที่เราโอยมาเราต้องเยีย อ่อยเยียเสียงกันตลอดเวลา เสือกับสิงก็คงตั้งขอเป็นเจ้าป่าต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเลยไปเธอก็เสือฉันก็สิงทั้งที่จริง
ที่ต่อไปนะ